จำคิดยังไงกับ PVT ในแมปนี้
คิดไงหรอ
เออ
ดูจุดเกิดกันไหมจุดเกิด
คือแบบเนี้ยถ้าเกิดติดกันซ้ายขวาเปิด
ซ้ายขวา
expand เร็วไม่ได้ก็ซ้ายขวาเมตาโลซ้ายขวาให้เอาไงอะ
อ๋อนึกออกแล้วโอเค
แต่นี่ เราไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาเกิดอะไรถ้ารู้ว่ามันติดกันเมื่อไหร่อย่าเพิ่งออกจากขาเอ้ยอย่าเพิ่งเปิด expand เร็วเพราะ expand เร็วจะค่อนข้างเสียเปรียบนะมันเดิน
เพราะว่าระยะทางที่ค่อนข้างที่จะสั้นใช่ไหม
สั้นสั้นสั้นเลยอะถือว่าสั้น
ที่ผมพูดแบบคนศึกษาแบบมาแล้วนะผมลองเอาโพบเดินเนี่ยจากแบบจากสุดฝั่งไปสุดฝั่งเนี่ยทั้งหมดที่ไม่ใช่แบบทะแยงอ่ะเข้าใจใช่ไหมแบบ
อืม
อืม
เดินจากฝั่งขวาไปฝั่งเอ้ยคือไม่ใช่ทะแยงมุมกันอ่ะเดินเท่ากันนะพี่30
อืม
วินาทีในเกม
เหรอ บนล่างซ้ายขวาเท่ากันเหรอ
ผม ลองแล้วเออลองแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราดูจุดนี้ก่อนดี
อืม
เฮ้ย
กว่าเรื่องนั้นเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีแล้วกัน
ซ้ายไปขวาเนี่ยนะ ซ้ายไปขวานี่เท่ากันเหรอ
ลองดิ จากบนฐานเนี่ยถึงบนฐานอีกอันนึงเนี่ยเร็วเท่ากันเป๊ะเลยพี่ลองดูเขาได้เนี่ยเขาเดินตอน1 นาที20เนี่ยเห็นป่ะเอ้ย1นาทีเท่าไหร่วะ1นาที6เนี่ยไปถึงประมาณเท่าไหร่วะ36ได้มั้งประมาณเนี่ย
ซ้าย ไม่พี่หมายถึง
งั้น
เดี๋ยวเอาจุดนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีลองคุยกันอีกทีเดี๋ยวเอาจุดของ Phantom Crush ก่อนแล้วกันครับทุกคนเดี๋ยวกดหนึ่งนะครับแล้วก็ดูหน้าจอของเขาไว้นะฮะให้กล้องมันจับหน้าจอไว้
อืม
อืม
แล้วก็ลองดูแล้วกันว่า เขาเล่นยังไงบ้าง
ถามนิดนึงได้ไหมอ่าเพนทอมคันนี้แรงอะไร
เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง แพท
คือสูสีสูสีกันไหม
นะแพท สูสีแฟนต้องครับแพทนะ
สองคน อ่า
ไอ้ดีมทีทีซิลเวอร์เพราะมันมาแทนไอ้นี่นี่ว่ามาแทนคอมมานโดไบ
อืมโอเค
เกมอาจจะเร็วก็ได้นะแต่ก็ต้องดูกันต่อไป
ก็ เป็นการเล่นปกตินะ ก็คือแก๊สตัว supply ที่14
ก็มีการ scout นี่อย่างนี้ scout ไม่ดีนะครับวิ่งผ่านตัวเก็บแร่จะโดนฆ่าตายได้อย่างรวดเร็วถ้าไม่ได้มอง ต้องวิ่งหลังไม่ได้ล่อลายถึงจะดีกว่า
โดนบ่อยใช่ปะ
เออโดถูก
เนี่ยพี่ก็โดนเหมือนกัน
<laughs>
อืม
คอนบุตเหลือยังไม่ได้ใช้อะไร พบหยุดสร้าง
ใช่ใช่ใช่
โป๊ปเขาหยุดอะเขาให้ความสนใจ
ไม่ ไม่ควร
เขาให้ความสนใจกับไอ้โป๊ปสำรวจมากเกินไปเขาหยุดโป๊ปไปนานมากแล้วอะเน็กซัสอะ
เนี่ยหยุดยังไม่สร้างเลยเนี่ย
อย่างนี้จะควรทำไง
ทำไงอะก็รีบบูทดิ
ไม่อ่า ถ้าเป็นปอมใช่ไหม
หมายถึงว่าเห็นใช่ไหมเห็นเทเลนเล่นอย่างนี้
ไอไอ ไม่ใช่โพสตัวนั้นก็ควรจะเป็น rally point ไงจะได้ไม่ต้องมานั่งดู
ถูก
อืม
หรือตั้งหรือไม่ก็ตั้งคีย์ลัด
อ๋อชดชิป
เพื่อ
ก็ได้
ชิปชิป
ให้มีสมาธิในการสร้างฐานของเรา
ชิปชิปชิปไปเลย
อ่าใช่ ออกสอง gate อย่างนี้นี่เป็นยังไงวะ รัสต็อกเกอร์เหรอ
สองเกต สองเกตเป็นก็เหมือนประมาณว่าอะไรนะพี่
มันละ ถ้าตองเกอร์มันต้องสร้าง
สี่ stalker หนึ่ง zealot
gate เร็วกว่านี้นี่ gate ช้าเลย
นี่ช้าเหรอ
gate ที่สองช้า gate ที่สองช้าถ้าตองเกอร์คือไม่ออก Zealot ตัวแรกนะ
เอ้ย แต่มันเป็น Zealot ตัวที่สองด้วยนะกำลังเล่นอะไรเอ่ย
อ้าว บูทไม่ได้ใช้ด้วยแล้วก็มีพบหนึ่งตัวติดพบ
ประเด็นตอนนี้โป๊ปไปจีบกันอยู่
หนึ่งตัว
มีโป๊ปหนึ่งตัวจีบกันอยู่
โหเล่นสอง
ไหน
zealot ทั้งนั้น
พบตัวไหนไม่มีแฟน
เฮ้ย มีแต่ Terran ที่ไม่มีแฟนไม่ใช่หรอ
โอ้ my god แรง
คือเลสถ้าจะเล่นสตองสองไอ้ลัสตองเกอร์เร็วอ่ะคือตัวแรกต้องไม่สร้าง Zealot เลยแล้วเอา Zealot อ่ะเอาเงิน Zealot 100ไปสร้าง gateway อีกอันหนึ่ง
อ๋อเป็นอย่างนั้นไป
แล้วพอ robotic เสร็จอันแรกเนี่ยก็สร้าง Stalker มาหนึ่งตัวแล้วพอตอง
อืม
Stalker ตัวแรกเสร็จ gateway เสร็จพอดีสร้าง Stalker ทั้งหมด3ตัวแล้วบุกเร็ว
ตองเกอร์พี่
ใช้ได้ผลดีกับ Terran เหรอ
ไม่ ไว้ที่จริงไว้ใช้กับ Zerg กับ Protoss เอ้ย Zerg กับ Protoss นะ
อืม Phantom Cut
เพ ราะ Terran น่ะจริงๆอ่ะ sentry สำคัญกว่า Stalker นะในช่วง้แรก
โอ ไปออกไวเลแล้ว Protoss เล่นไวเล
เฮ้ย step นี้กูเหมือนเคยเห็นมึงโดน
ขอบใจนะ
ในนี่เล่นใครวะแบบนี้เลยเดี๋ยวก็นะลอส
เกมเกม เกมที่
ที่เจอลอส
เกมที่แพ้นี่จะจำ
บูทไม่ใช้เลยทำไมอ่ะ
ที่มึงเจอลอสเล่นอย่างนี้แหละ
บูท
gateway ตรงไอ้ Stargate ตรงนี้แล้วก็3 gate บุกเร็ว
เราแพ้ไหม
โอเคเมื่อกี้ทูแนกจะพูดอะไรเกี่ยวกับ Phantom Crush นะครับเออไม่ใช่ไม่มีการใช้
มึงแพ้ไง
boost เลยนะ Phantom Crush ทำไมล่ะเก็บ boost ไปเก็บเอา Stargate หรือเปล่า
เออบูทเต็มร้อยอ่ะ
ค่อนอาจจะลืมไง
คืออยากจะบอกว่าโปโตเนี่ยเก่งตรงบูธนะไม่ใช้นี่ก็ถือว่าเสียโอกาสความเก่งไปเลยนะ
เออ
โอ้ยอุ้ยเห็นแล้ว
โอ้โหแล้วไม่ลิงขนาดนี้ผมว่าไม่รอดแน่ๆไวเลอ่ะ คิดผิดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรนะก็ถ้าเปลี่ยนเป็นเรื่องอย่างอื่นก็ยังโอเคอยู่
คือแบบนี้เหมาะกับการเล่น Void Ray นะ
เออใช่
เพราะว่า mineral line ในการเก็บแร่มันเป็นทางมันเป็น ramp อะ ramp เป็น
ใช่มันไกลมาก
ทางขึ้นทาง มันก็คือมันป่วน SCV ได้อ่ะแต่เขา SCV เขา save แล้วเขา
อ๋อ เขาไม่ได้ all in พี่เขาแค่กวนเฉยๆไม่ได้บุกเลยด้วยไวเลแล้วก็ Stalker
เขายังมีการใช้ boost หรือเปล่าเขาไม่ได้ใช้
เอาไวเลไปก่อกวน
boost เหรอครับตอนนี้
ไม่ค่อยคุ้มนะไวเรียไปก่อกวนพี่ว่าฟีนิกซ์น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะ
ผมว่าแพงเนาะ
คืออยากจะบอกว่า
ใช่
พอจะรู้แล้วว่า Phantom Cat คิดอะไร Phantom ครับคิดว่าจะเก็บไอเนี่ย boost อะไว้ใช้กับ Void Ray ชัวร์แล้วเขาก็เก็บจนเขาลืมอ่ะ
อืมเก็บเกินไปป่ะเงินเหลือเยอะมากไม่ใช่เงินเหลือสิเงินหมดแล้วแต่ว่าไวเลก็บูทก็เหลือเยอะอยู่ดีอ่ะ
boost ยังเต็มอยู่เลยนะครับตอนนี้อันนี้อาจจะเป็นจุดพลาดของ
อืม
Phantom Crush
อิน
ที่ 46
นะ
อันนี้เป็น อะไรเนี่ยวิ่งกันเป็นวงกลมเนี่ย
สังเกตว่า income นี้ตามเยอะเลยนะเพราะว่า Harvester ก็น้อยกว่าแล้วก็ เทอร์แรกมันมี MULE
เลด
อ่ะจะ all in เว้ย ถ้างั้นนี่เขายังไม่รู้ศัตรูมีอะไรเลยเห็นหนึ่งบังเกอร์ยังคิดอย่างนี้ผมว่าคิดผิดปะ
นี่คือการนอนดินไงเพราะเขาไม่รู้
ก็คือออินก็ไม่ต้องรู้ไงว่าทำอะไรก็ออินก็จะ
เออคือเราก็เอา unit เราเยอะๆยัด
อ้าวโดนแล้ว
อ่า
เข้าไปอย่างเดียว
โดนละโดนละโดนละ
โอ้สวน แลกกันไปแล้ว Terran ชนะแน่นอนเพราะว่า Terran ยกฐานบินได้ ตอบให้
ยังไม่แน่ยังไม่แน่เอาเชียร์ก่อนสิ
ก็เหมือนจัมกับฟ้าที่ผมเปิดใน
เฮ้ยผ่านบินได้ไปเลยนะ
live stream เปล่า
ไปเลยหนึ่งลำ
โน้ตมันกระตุก้
โอ
ไม่รู้ว่าเสียงโน้ตอะ
แลกกันแล้ว
เหรอเออน่าเป็นที่ live stream ผมแล้วครับเน็ตผม
Terran ค่อนข้างที่จะเล่น
โอ้
safe มากเลยนะ มี turret ด้วย
แต่เขาไม่มีบังคือเขาผิดตรงที่อันนี้ Terran พูดนิดนึงคือเขาสร้างบังเกอร์ข้างล่างทั้งที่เขาไม่ได้ expand อ่ะมันไม่ควรนะ ถูกไหมเลส
โอ้ย Protoss แพ้พี่เพราะว่า
คือ มุมมองของปอมอ่ะถ้าเล่นสาม
อะไรวะ
rax อ่ะบังเกอร์ข้างล่างอ่ะถูกนะ
เหรอ
เพราะอะไรอ่ะ
ถ้า ไม่ออก command เนี่ยนะ
เพราะว่าถ้าออก command ถ้าไม่ออก command แล้วก็ไม่บังเกอร์ข้างล่างอ่ะ ทหารเราก็จะมีเยอะใช่ไหมแต่จะอยู่ข้างบนกันอ่ะออกันติด sentry นึกออกปะวะ
อ๋อเข้าใจ
นี่คือปัญหาของ Terran ไง
ตอนนี้สิ่งที่ Protoss คนทำคือเอา probe หนีแล้วไปหาที่สร้าง Nexus ซะ
โอ้หาที่ทำใหม่
ก็เงินมี400แล้วตอนนี้ Terran ไม่รู้ไงว่า มันมี Stargate อยู่ตรงนั้น
ตอนนี้ Terran ต้องทำอะไรผมว่าแค่เอาฐานบินหนีไปหมดก็ชนะแล้ว
รู้แล้วเธอรู้แล้ว
เอา unit ที่
คือตอน
เพราะเป็นไอ้นี่แล้วนี่
มีทั้งหมดไปพัง
ไอ้เขาเนี่ยเธอแล้วพอ Nexus มันพังนี่หว่าพอ Nexus พังก็เลยรู้
เอ อ
เออไปเอา gate ไปยิง gateway ไปยิงอะไรทิ้งก็ชนะเลยอ่ะเนี่ยตอนนี้ Terran เอาเป็นฐานบินหนีแต่ Terran ก็ยังไม่ยอมบินหนี
บินไม่ได้มีไวเลยังไงบินไม่ทัน
เอาลงโมอีก
เฮ้ยมันถูกไหมมันพังเร็วกว่าไงพี่เข้าใจฮะ คือ Terran เอา unit ทั้งหมดไปตี Stargate ก็ชนะแล้วไง แต่ส่วนแล้วก็เอา unit บินหนีไปอย่างเงี้ย
อืม
อ้าวทำไมทำ probe อย่างนั้นล่ะ Phantom ไม่
โหตายหมดเลยนี่
เนาะครบตายหมดเลย
ที่จริง probe อะรอดนะอยู่ที่บ้านตัวหนึ่งหรือยังไงก็ได้คือแอบไว้ให้ได้เยอะที่สุดอ่ะ
แบบนี้ถ้าสิ่งก่อสร้างของโปรตอสพังก่อนก็แพ้
ใช่
ใช่ดูที่ว่าจะบวกกันแพ้นะเนี่ยตอนเนี้ยช็อตเนี้ย
แล้วตอนนี้สังเกตเห็นว่า Command Center ของ Terran พังเอ้ยพังไปแล้วของ
โอ้
Terran น่ะแต่ว่ายังไม่มีโชว์ขึ้นมานี่แสดงว่าเขาสร้างอันใหม่อยู่แน่นอน
ใช่
หรือไม่ก็มีฐานสองไปแล้ว
อืม
คือเขาไป stim มากไปตอนขึ้นฐานของ Protoss อะเลื่อนหมดเลยเพราะว่าไป
เออ
Terran อะไป stim พอ stim เสร็จเลื่อนหมด
แล้ว
ทางที่
แล้ว stim ทำไม
unit ที่บ้าน อยู่ที่บ้าน Terran ไอ้
ไม่รู้
ตอนไปบุก Protoss ทั้งที่มันก็ไม่มี unit อะไรให้สู้นะก็ไป stim
ซึ่งไม่ควร
ใช่เลือดมันก็หายหมด
หายฟรี
ตอนนี้คงปิดประตูแล้วแหละ
อืม
Protoss น่าจะชนะไปได้
ไม่ชัวร์ครับเพราะว่าเทอร์แลนด์ยังมีถ่ายฐานนะเท่าที่ดูกันตรงเนี้ย
ผมมองว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่า
มันแต่มันจะเอาทหารมาสู้ได้เหรอ
อ้าว
มัน GG อยู่แล้วโน้ตมันมี
ไม่มี unit
air unit อยู่อันนึงคือมันมีไวเลอ่ะยังไงก็เข้ามาบินหนีไปไหนไม่ได้หรอก
อ๋อ
สรุปเกมนี้ในฝั่งของ Protoss หน่อย
สรุปหน่อยนะครับ Protoss ผมคิดว่าเป็นการเล่นที่เสี่ยงเกินไปนะแต่ว่าก็อาจจะ
พี่ดิ
work ในกลุ่ม rookie แต่เจ
ผมก่อนโน้ต
อใน
อืม
ระดับ pro เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาทางสังคมก็ได้นะ ไม่น่าจะ work ในระดับ
อืม
คือตอนนี้อยากจะบอกว่า
Diamond
Phantom คาที่ผิดหนึ่งคือ Chronos Boost ไม่ใช้เลย
อืม
probe หยุดสร้างถึงแม้จะคือจะรัดจะ
อืม
all in ยังไง probe ไม่ต้องหยุดสร้างหรอกจริงๆ
แค่ไม่ต้อง boost probe เนาะใช่
หลัง
ใช่แค่ไม่ต้องบู๊ก็สร้างเรื่อยๆอยู่แล้ว
แล้วก็ความคิดที่จะเล่นไวเลถ้าเกิดว่า Terran ไม่มีการเอาฐานมา wall in หน้าบ้านตัวเองเลยไม่ต้องเล่นก็ได้นะไวเล เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเห็นเขาสร้างบังเกอร์ข้างล่างอะไรอย่างนี้แล้วแล้วก็เห็นเขา expand ว่าตะกี้ที่
ไม่ expand ครับ
อ๋อหลอกตั้งข้างล่างเฉยๆใช่ไหมถ้าเห็นอย่างเงี้ยเราเล่น4 gate เฉยๆก็ได้ผมว่ายังจะมีโอกาสชนะมากกว่าไวเลเพราะไวเลแพงมากอะ ไวเลแพงมากๆถ้าจะ all in อย่างนี้ก็4 gate ไปเลย5 gate อะไรอย่างนี้
เป็น
ยังดีกว่าไวเลมันแพงไป
คิดว่าเป็นการเล่นที่แย่นะ ถึงจะชนะก็เหอะ
อันนี้ใช่ไหม
<laughs> เหมือนกับเล่นเกมตาบอดอ่ะ
ผมก็เห็น ไม่เห็นอะไรเลย
เออ เห็นบังเกอร์แล้วก็ยังจะเอาอย่างเงี้ยมันก็
<laughs> ก็ all in ไปเลย <laughs> ใช่
ไม่ใช่บังเกอร์อย่างเดียวนะ Marine Marauder เดินไปหมดเลย
ความคิดผมตอนแรกนึกว่าเขาต้องการจะเอาวอยเลไปก่อกวนเฉยๆแต่กลายเป็นว่าเล่นอย่างนี้มันไม่ได้อะไรอ่ะ
แต่พี่ก็ไม่คิดว่า Terran จะไปด้วยนะ
เห็นคิด <laughs> ว่าอยู่บ้านเอ็กแพนธรรมดาอะไรเกิดมา
เออใช่คือเป็นอย่างงี้มันอ้าวไปอยู่ฐาน Protoss ซะแล้วพอเจออีกทีนะ
แต่เราพูดถึงไทยแลนด์ไม่ได้เพราะผมไม่ได้ดูไม่รู้เขากด stim ไปกี่ทีแต่ว่าเห็นวิ่งมาเจอนี่ก็เลือดหมดแล้วทั้งที่ไม่โดนอัดเลยอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืมใช่ใช่ คือไม่รู้ไปบวกกับโพบอยู่หรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้
โปบเก็บแร่ก็คือเก็บแร่แล้วอารมณ์แบบอารมณ์อยากฆ่าไงฉีดยาฆ่าโปบ
อยากฆ่าเร็ว
อยากฆ่าโปบอารมณ์แต่คือในความคิดเธออาจจะคิดว่าเฮ้ย stim รีบๆทำลายเข้าใจป่ะ stim รีบๆทำลายสิ่งก่อสร้างดีกว่ารีบไปรีบกลับบ้าน
ไม่ดี
จริงๆมันไม่ดีเลย คือเลือดมันลดไง
ยกเว้นว่าเราจะมีมาดีเวกบนหัวแล้ว
ต่อไป resource กับ stain ที่ map
ไอเกมอย่างเงี้ยครับ Phantom Cut ผมบอกเลยว่า Phantom Cut จะไม่ได้อะไรเลยจากการเล่นเกมนี้นะได้แค่ชัยชนะแต่ว่าฝีมือไม่ได้เก่งขึ้นสักนิดเลย
ถูกต้อง
เล่นไปก็เท่านั้นแหละเพราะเกมต่อไปถ้าเจอ Terran ที่เล่น safe ๆหน่อยอ่ะก็แพ้เล่นทันนี้ก็แพ้คราวหน้าก็แพ้อีกแพ้อีกก็ไม่ได้อะไรเลยก็มานั่งบ่น
คือเขา
ว่าทำไมไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเขามีข้อมูลอย่างเช่นเอ้ยนี่น่าจะเล่น
ใช่
Banshee เว้ยหรือไม่แบบเฮ้ย Terran สองแก๊ส แล้วเขาทำอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ
เออ
success นะแบบเออพอบุกเข้าไอ้นี่เขาไม่เห็นอะไรเลยนะ
ใช่แบบมั่วเลยอะ
และเขาเห็นบังเกอร์ Marine Marauder อีกต่างหาก
หนึ่งการยังจะบุกอีก อันนี้หาจริงอะไรจริง
ต้องเรียนรู้กันไปไม่เป็นไร
โอเค
เอาว่าคราวนี้ผมจะพูดตรงเลยนะครับโกรธไม่โกรธก็อีกเรื่องแล้วกันนะผมพูดตรงมาก
ไม่ได้พูดใส่ไมค์นะครับ
ลีโอฟังกับสเตนอ่ะ
ใช่เหรอ รีซอสกับสเตนไม่ใช่เหรอ พี่จำมึนอะไรหรือเปล่า
เออแล้วใครเอาลีโอฟังเข้ามาวะ
พี่จำอ่ะพี่จำ
ไม่รู้
พี่มีโค้ดได้เหรอ
แอดได้คนเดียว เออพี่จำนอนน้อยหรือเปล่า
ใครวะ ใครใครเป็น host ห้องวะเนี่ย
พี่จำนอนน้อยใช่ไหม
แย่วะ คนที่เป็น host ห้องแม่ง ไม่ไหววะจริง
ถ่าย host ให้ NeoRedArchon เลยโอ๊ย
อ้าวเฮ้ยนี่โยนความผิดหรือเปล่าวะ
ๆเลสมึงเป็น host ทำไมมึงชวนคนผิดวะ
นี่คู่นี้ใช่ไหมไปแล้วนะ จำแม่งเกรียน ไปแล้วนะ
เนี่ยนะเลสเป็น host ห้องกด go ได้
พอไหมครับ
ก็ อะไร
Ready
หลักฐานพร้อม
โอเค go ไปไป
โอเค go go เซิร์ฟกับเบอร์ตอน map ทันดาริมอันตา
อัลต้า ทอร์อัลต้า LE Leather Edition หรือเปล่า
ความเห็นของเบอร์ตอนคิดว่าไงบ้าง สำหรับแบบนี้